ผมจะบอกเวลาผมเป็นวิทยากรสอนเด็กมหาลัยเนี่ยผมจะพูดว่าน้องถ้ายังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะไม่รู้ว่าเรียนจบไปแล้วทำอะไรเป็นเซลล์
อืม อืมได้ประโยชน์
เพราะเซลล์มันจะมี skill หลายๆอย่างคือต้องมาเดาว่าต้องดูให้ออกลูกค้าแต่ละคนมีความต้องการมากน้อยขนาดไหนเราจะเราจะได้ตั้งราคาถูกว่าเราจะตั้งราคาประมาณไหนเพื่อให้เขาเผื่อต่อรองอะไรยังไงบ้างต้องดูออกว่าคนไหนเป็นคนตัดสินใจว่าจะคุยกับคนไหนโน้มน้าวคนไหนโอ้เยอะแยะมากมาย
สอบถามให้แฟนๆนิดนึง มีคนฝากมาถามเยอะเลย การดูแลตัวเองเขาบอกว่าจริงๆแล้วเป็นคนทำงานเยอะมากถึงวันวันหยุดก็จะต้องเดินไปดูสาขา
อืม
อย่าลืมว่ายี่สิบสามสาขาคุณผู้ชมที่ต้องไปดู ดูแลตัวเองไงคะให้แบบดู fresh สดใสอยู่เสมอ
เอ่อ คือต้องพูดเรื่องของความเครียดก่อน
อืม
ถึงจริงๆเราทำทำทำงานเป็นธุรกิจของตัวเองเนี่ยมันเครียดกว่าเป็นเซลล์หรือเป็นอะไรทำงานเพราะถ้าเกิดเป็นเซลล์ตอนนั้นผมรับผิดชอบแค่ยอดขายตอนนั้นยอดขายผมรับผิดชอบแปดสิบล้านผมสนใจเท่านี้
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
อย่างอื่นผมไม่สนใจแต่พอมาเป็นผู้จัดการเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนเก้าอี้หมุนสามร้อยหกสิบองศา
อืม อืม
ต้องดูที่สุดทุกอย่างเลยมันจะมีความเครียดเข้ามาเกี่ยวข้องเอ่อ ก็จะเครียดมีหลายระดับเช่นเครียดระดับนี้ฟังเพลงก็พอเครียดระดับนี้ไปสังสรรค์กับเพื่อนถ้าเครียดมากคิดไม่ออกเลยผมขับรถไปไปหัวหินเลยนะผมไปแช่น้ำอยู่ในทะเลแป๊บหนึ่งคนเดียว
อ่าฮะ อ๋อ
ขึ้นมากินข้าวนิดนึงเดินตลาดหัวหินนิดนึงขับรถกลับบ้านเที่ยงคืนวันรุ่งขึ้น
อืม
เหมือนเมื่อวานไม่มีปัญหาไม่มีอะไรเกิดขึ้นผมสามารถสับสวิตช์ความเครียดได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาต้องมีการปล่อยวางโอเคมันพูดเหมือนพูดง่ายเราก็ทำยากเหมือนกันแต่เราต้องทำให้ได้คือว่าโอ๊ยเครียดมากอย่างนู้นอย่างนี้ก็ต้องออกหรือมีปัญหาตรงนี้อยู่ต้องถอยออกมา
อืม
ขับรถ
อืม
ไปดูสาขาหรือไปทำอะไรก็ได้ที่ที่ไม่ใช่หมกมุ่นอยู่กับปัญหาเนี้ย
ก็คืออย่าไปจม
อย่าจมเพราะจมแล้วมันยังคิดไม่ออกอันนี้อาจจะได้มาจากการที่เวลาผมคิดเรื่องการออกแบบดีไซน์เว็บไซต์หรืออะไรเงี้ยคิดไม่ออกออกไปข้างนอก
อืม อืม เป็นไงใช้ feeling อยู่แล้ว
<laughs> แล้วกลับมา กลับมากลับมาดูที่เดิมมันจะเห็นภาพมากขึ้น
อืม อืม
ต้องออกกำลังกายแต่ก่อนจะผมจะเห็นช่วงที่ผมไม่ออกกำลังกายกับช่วงออกกำลังกายจะเห็นเลยว่า
อ่าฮะ
ร่างกาย active ไม่เหมือนกัน
อืม
ช่วงที่ไม่ออกกำลังกายมันจะเหนื่อยมาก
ล้าไปหมดนะ
ล้าไปหมดคิดช้าไม่ active ไม่อะไรเลยพอเริ่มออกกำลังกายมากขึ้นปุ๊บเฮ้ย
อืม
เราเรากลับมาร่างกายเราทนได้มากขึ้น
กีฬาที่เลือกคืออะไรอะ
ถ้าตอนนี้ตีกอล์ฟ
ตีกอล์ฟ
เนื่องเนื่องจากว่าเนื่องจากว่าผมตารางผมจะไม่แน่นอนเพื่อนผมจะมีเตะบอลกับตีแบด
อือฮึ
แต่ผมไม่สามารถไปตามนัดพวกเขาได้เพราะตารางผมไม่แน่ไม่นอน
อือฮึ
งั้นผมว่างเมื่อไหร่ผมก็ไป
ก็คือเป็นกีฬาเป็นทีมสองคนเล่นไม่ได้หรอกต้องเล่นคนเดียว
เริ่มยากขึ้นมากแต่ก่อนทำได้เดี๋ยวนี้ทำไม่ได้แล้วงั้นตอนนี้ก็จะเป็นบอลตีกอล์ฟนั้นเราสามารถตีคนเดียวได้
ค่ะ อือฮึ
แล้วผมว่าการตีกอล์ฟคือแต่ก่อนก็ไม่เข้าใจท่านผู้ชมอาจจะยังไม่เข้าใจว่าตีกอล์ฟมันสนุกตรงไหนอ่ะ
อืม อ่าฮะ
ตีแค่นี้มันสนุกตรงไหนแต่เวลาตีโดหรืออะไรแล้วมันเป็นการควบคุมร่างกายเพื่อให้อยู่ในสมาธิมากๆไม่มีสมาธิหลุดเลยมันก็เป็นการที่พยายาม
อืม อ่าฮะ อืม
train ให้ตัวผมเนี่ยมีสมาธิในการทำงานมากขึ้นเพราะผมเป็นคนสมาธิสั้น
อ๋อนะคะนี่ก็คือการแบ่งเวลาของคุณปีเตอร์ซึ่งสำคัญนะไม่ใช่เราจะมาแบบว่าทำงาน hard อย่างเดียว
อืม
การเล่นเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันช่วยผ่อนคลายสมองนะคะนอกจากนั้นเรื่องของการจมอยู่กับปัญหาก็จริงยิ่งจมเข้าไปก็ยิ่งคิดไม่ออกสู้
คือเป็นการทำงานมากเกินไปเข้าใจว่าการทำงานมากๆเป็นการให้กำลังใจตัวเองว่านี่เราทำเยอะแล้วนะโอเคแล้วนะแต่ผมจะมองว่าหรือผมจะบอกพนักงานทุกคนว่า
อือฮึ
ไม่ใช่ work hard นะเป็นการ work smart
อือฮึ อื
คือ
ม
คุณพี่สามารถที่แบบว่าไม่ทำงานเลยก็ได้ถ้าถ้าผลงานออกมาได้ทำยังไงก็ได้ให้ work smart ให้ให้มากที่สุด
อือฮึ
efficient มากที่สุดมีประสิทธิภาพมากที่สุดบนใช้เวลาที่โอเคแล้วไม่ใช่แบบใช้เวลาตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายันทุ่มหนึ่งมาแล้วทำงานได้แค่เนี้ยไม่เอา
อือฮึ อือ ฮึ
work smart ทำงานน้อยๆออกมาได้ผลมากที่สุดพอ
นะคะนี่ก็เป็นที่ฝากไว้สำหรับคนที่เพิ่งเรียนจบใหม่ๆยังไม่รู้ทิศทางของตัวเองซึ่งก็เป็นอยู่เหมือนกัน
ครับ
มีอะไรอยากจะแนะนำเขาบ้างไหมคะ
เอิ่มตอนช่วงวันเรียนจบเรียนจบมาแล้ว ลองหาไอเดียดูว่าอยากทำอะไรเพียงแต่ผมบางทีผมก็จะบอกว่ามันขึ้นอยู่ว่าโอกาสของแต่ละคนนะแต่ผมก็ยังมีความรู้สึกว่าควรจะไปทำงานข้างนอกบ้าง ถ้ายิ่งถ้ามีธุรกิจที่บ้านอย่าเพิ่งทำที่บ้านนะเพราะที่บ้านคือจะมันสำหรับผมคือมันไม่ใช่
อือฮึ อือฮึ ตายตัวอยู่แล้วล่ะ
มันตายตัวมันไม่ใช่โลกของความจริงเราต้องออกไปข้างนอกไปโดนเขาโขกสับมาจะได้รู้ถึงความรู้สึกเวลามีลูกน้องเป็นยังไงเพราะเราเป็นแบบนี้
อ่าฮะ อือฮึ
เวลามีหัวหน้าขึ้นมาเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยท่านถ้ามีโอกาสไปทำงานข้างนอกก่อนในระหว่างทำงานข้างนอกไปไม่ใช่แบบว่าเรา ปิดทุกอย่างนะคือเราก็มองตลอดเวลาว่า เจ้านี้ทำไมขายดีจังยกตัวอย่างเช่นสมมติเวลาผมเดินห้างเนี่ยผมไม่ได้เดินเล่นเฉยๆผมเดินแล้วทำไมเจ้านี้ขายดีทำไมนี่ขายไม่ดีทำไมนี่ทำร้านแบบนี้ทำไมอย่างนี้คือแล้วก็วิเคราะห์เล่นๆของเราไปเป็นการฝึกสมองเฉยๆแล้วถึงเวลาจริงถ้ามีโอกาสขึ้นมาเนี่ยถึงเวลาจริงโอกาสมันจะลอยมาแล้วจะน่าจะรู้รู้ได้ว่า
อือฮึ อือฮึ วิเคราะห์ไปด้วย อืม
ถึงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เราจะกระโดดลงมาทำไหมแต่ตอนนั้นที่กระโดดมาทำจากการเป็นเซลล์ซึ่งผมได้เงินเดือนเยอะมากคือผมได้คอมมิชชั่นเยอะมากการที่กระโดดมาเนี่ยก็คิดนิดนึงเหมือนกันเพียงว่านึกซะว่าตอนนั้นผมแบบยี่สิบสามอ่ะ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ยี่สิบสามลองมาทำ Daddy Dough ก็ได้ถ้าเจ๊งก็ไม่เป็นไรเรายังมี
กลับไป
ต้นทุนยังต่ำอายุยังน้อย
อืม อือฮึ
ไปหางานใหม่ก็ได้ นะคนที่จบใหม่คือลองได้หมดแล้วยังอายุน้อยฉวยโอกาสไปก่อน
อืม และนี่แหละค่ะคือทั้งหมดของรายการ One Day with ซี อี โอ ในวันนี้นะคะที่เรามาตามติดชีวิตของ ซี อี โอ ท่านนี้ค่ะคุณปีเตอร์ทวีผลเจริญนะคะเจ้าของกิจการโดนัทสัญชาติไทยค่ะ Daddy Dough นั่นเองนะคะคุณผู้ชมที่อยากจะมาริมรสนะคะก็มาได้ค่ะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ สาขาด้วยกันนะคะเข้าไปดูได้ค่ะที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท แดดดี้โด ดอท คอม ที่ขึ้นให้อยู่บนหน้าจอตอนนี้นะคะในส่วนของรายการค่ะกลับมาติดตามกันได้ใหม่นะคะทุกวันจันทร์แล้วก็วันพุธในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเที่ยงค่ะติดตามได้ค่ะทางเว็บไซต์เช่นกันแล้วก็ยังมีแฟนเพจให้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันนะคะรวมถึงทีมงานทั้งหมดแล้วก็คุณปีเตอร์ทวีผลเจริญขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ